สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะคะสำหรับ YouGov YouGov เป็นแอปทำแบบสอบถามนะคะ การตอบคำถามของเขาไม่มีผิดไม่มีถูก คือแบบสอบถามเขา ค่อนข้างที่จะได้คะแนนง่าย จริงอยู่ว่าแบบสอบถามเขานานๆมันถึงจะมาสักครั้งหนึ่งแต่ว่า มันไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีปิว เราจะตอบยังไงก็ได้ เพียงแค่แบบสอบถามเข้าเราก็จะได้รับคะแนนเลย YouGov สามารถเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS มือถือก็ได้ คอมก็ได้ เว็บก็ได้ แอปก็ได้ แต่ข้อแตกต่างระหว่างเว็บกับแอปก็คือ ถ้าเป็นเว็บ เมื่อวานเนี้ยลองกดรับแลกของรางวัลเป็นการเติมเงินเข้ามือถือในเว็บ ในมือถือมันไม่เสถียรเท่าไหร่ แต่ในคอมสามารถแลกได้ แต่ในแอปสามารถทำธุรกรรมได้ปกติ ก็ถ้าใครไม่ซีเรียสอะไรก็ดาวน์โหลดแอปก็ได้นะคะ ใครยังไม่มี YouGov ลิงก์เดี๋ยวลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ การสมัครก็ไม่ยากก็ลองไปทำการสมัครดูละกัน ส่วนวันนี้เดี๋ยวจะสอนการแลกของรางวัลเป็นการเติมเงินเข้ามือถือให้ เพราะว่าหลายคนไม่มี PayPal หลายคน ปิดบัญชีไปแล้ว หลายคนก็ยังไม่ได้สมัคร การเติมเงินเข้ามือถือในคลิปก่อนนู้นนะ มีน้องคอมเมนต์เขาบอกว่าลองเงินเข้าประมาณ1อาทิตย์ก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนการแลกของรางวัลเป็นการเติมเงินเข้ามือถือให้ ส่วนแบบสอบถามเข้าเขาจะแจ้งมาทางเมลนะคะ นี่ประมาณนี้ อันนี้คือแบบสอบถามนะ ส่วนการแลกของรางวัลให้เรากดตรงคำว่า redeem ตรงนี้ อันนี้คือหน้าตาของแอปนะคะ พอเรากดที่ redeem เสร็จเขาก็จะขึ้นเมนูต่างๆให้ ไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินเข้ามือถือ การแลกเข้า PayPal หรือการบริจาคให้ UNICEF ถ้าเราจะแลกเข้า PayPal เราจะใช้อยู่ที่ 5,000 คะแนน จะได้เงินอยู่ที่ 550 บาท ส่วนใครไม่มี PayPal แล้วอยากจะสมัครก็ ถ้าอนาคต PayPal เขาเปิดก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นอีเมลที่เราจะสมัคร PayPal แล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาจะโอนเข้าอีเมลนั้นเลย ส่วนการแลกเป็นการเติมเงินมือถือก็คือตรงนี้ นี่เราก็กดเข้าไป พอเรากดเข้าไปเสร็จเขาก็จะบอกเราว่าเราจะต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 5,000 คะแนน แล้วก็จะได้เงินเข้ามือถืออยู่ที่ 500 บาท เราก็กดที่ continue ตรงนี้ได้เลย พอเรากดที่ continue เสร็จข้างบนตรงนี้จะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงของเรา หลังจากนั้นให้เรามาตรงนี้ นี่นะคะ ตรงนี้ให้เราเลือกเครือข่ายที่เราอยากจะเติมให้ หรือเป็นเบอร์ที่เราใช้เอง ใครใช้เครือข่ายไหนเราก็กดอันนั้นเข้าไปนี่นะคะ หลังจากนั้น ช่องตรงนี้ให้ใส่เบอร์มือถือไม่ต้องใส่ศูนย์ข้างหน้า นี่ตัวอย่างเขามีนะคะ พอเราใส่ทุกอย่างครบเรากดที่ redeem ตรงนี้ได้เลย โอเค อันนี้กรอกทุกอย่างครบแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล เครือข่ายแล้วก็เบอร์มือถือ ชื่อกับนามสกุลให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าถ้าเรากรอกเป็นภาษาไทยแล้วมันจะขึ้นเป็นตัวแดงนะ แต่ถ้าเรากรอกเป็นภาษาอังกฤษเมนูถอนเงินตรงนี้จะขึ้น เราสามารถกดที่ redeem ได้เลย เขาจะบอกว่า please confirm เกี่ยวกับการแลกของรางวัลว่าเราจะเติมเงินอยู่ที่ 500 บาท โดยจะใช้คะแนนอยู่ที่ 5,000 คะแนนใช่ไหม เราก็กดที่ redeem ได้เลย เขาจะขึ้นว่าการแลกของรางวัลสำเร็จ หลังจากนั้นรอการเติมเงินเข้ามือถือ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ อีเมลแจ้งเตือนการแลกของรางวัลเข้าแล้วนะ นะ เขาจะบอกว่าเราจะได้การเติมเงินเข้ามือถืออยู่ที่ 500 บาท แล้วก็เราจะได้ภายใน 20 วันทำการ ประมาณนี้สำหรับการแลกของรางวัลของ YouGov นะคะ ส่วนจะเข้าวันไหนจะเข้าตอนไหนจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอเงินเข้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกทีละกันนะคะสำหรับ YouGov อย่างที่บอกว่า YouGov มันสามารถแลกเข้า Paypal ก็ได้แลกเข้า True Money ไม่ใช่ True Money สิสามารถแลกเข้า Paypal ก็ได้ หรือจะเป็นการเติมเงินเข้ามือถือก็ได้ ก็ ไม่มี Paypal ก็สมัครได้นะคะ เพราะว่ามันก็จ่ายจริงอ่ะจ่ายแบบ จ่ายดีมาตลอด การแลกของรางวัล ถ้าใครไม่มี Paypal ก็เติมเงินเข้ามือถือ หรือเราไม่ได้ใช้แบบราย เราใช้รายเดือน เราไม่ได้ใช้แบบระบบเติมเงิน เราก็สามารถเติมให้คนอื่นได้เหมือนกัน ยังไงก็ลองทำการสมัครดูนะคะ ลิงก์การสมัครเดี๋ยวหนูลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแลกของรางวัลของ YouGov ใครที่ เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ